รู้ไหมว่าฉันนั้นชอบเธอขนาดไหน ไม่ถึงกับเสี้ยวหนึ่งที่เธอคิดเอาไว้ รู้ไหมเวลาฉันใกล้เธอที่ไรแทบหยุดหายใจ ทุกที
ไม่รู้เธอจะรู้ไหม ว่ามีใครสักคน เขารอที่จะดูแลเธอทุกอย่าง
และคนนั้นก็คือฉันนี่ไงไม่ใช่ใครไหนไกล ฉันรอมานานแล้ว อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำ
มันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอ
แบบที่คนรักเขาทำ
ฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลย ให้ฉันเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงเธอได้ไหม ฉันขอเป็น Mister Everything ให้เธอ Mister Everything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  Oh
จะเช้าจะสายบ่ายหรือเย็นหรือตอนไหน ถ้ามีอะไรเรียกฉันเลยจะไปหา
จะรีบไปหาเลยนะ
ฉันพร้อมจะ stand by ให้ทุกเวลา เมื่อไรที่เธอ นั้นมีปัญหา
ไม่รู้เธอจะรู้ไหม ว่ามีใครสักคนเขารอที่จะดูแลเธอทุกอย่าง
และคนนั้นก็คือฉันนี่ไงไม่ใช่ใครไหนไกล
ฉันรอมานานแล้ว
อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำ
มันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอ
แบบที่คนรักเขาทำ
ฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลย ให้ฉันเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงเธอได้ไหม ฉันขอเป็น Mister Everything ให้เธอ
อยากดูแลแบบที่คนรักเขาทำ มันจะพอเป็นไปได้ไหม ที่คนรักเขาทำ
ฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลย ให้ฉันเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงเธอได้ไหม ฉันขอเป็น Mister Everything และที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเร เลยให้ฉันเป็นคนแรกและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงจะได้ไหม ฉันขอเป็น Mister Everything ให้เธอ Mister Everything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 .
ยังไงสิ
ยังไงสิ ยังไงต่อดี
ยังอยู่ ใช่อะไรนะเหนื่อย
พอยังตะคริวจะขึ้นหลังแล้ว
พอพอแล้ว
อ้าวพอ
โอเค เมื่อกี้นี้นะครับก็เป็น เมื่อกี้นี้เมื่อกี้
อะไร
เอาแก้วมาทำไมเล่า
เอ้า
เดี๋ยวนะ
ว้ายว้าย
เดจาวู เดจาวูหรือเปล่า
วิ่งแทบไม่ทัน
เมื่อกี้ก็เป็นโชว์ของแยกแยกระหว่างสภานักเรียนกับชินชิล่า เมื่อกี้สภานักเรียนเนี่ย สภานักเรียนเนี่ยโชว์เป็นเขาเรียกอะไร Mister Everything ไป
Mister Everything
อยากรู้ทำไมถึงเลือก Mister Everything
ทำไมถึงเลือก Mister Everything
ก็ผมเป็นทุกอย่างให้พวกคุณไง
ใช่ไงครับ
โอ้
อ่า
มายากล
มายากลโชว์มายากล
เมจิกโต๊ะหาย
โอเค
อ่ะแล้วทำไมพวกคุณถึงเลือกทรงอย่างแบดอ่ะ
ก็ผมทรงอย่างแบดนะพี่
ก็เลยแซดอย่างบ่อย
ใช่มันเหมาะกับเด็กหลังห้องอย่างพวกเราแนวร็อกร็อกอ่าใช่เพราะว่าเป็นวงชินชิล่าเนี่ยจะบอกก่อนว่าแนวเพลงของวงชินชิล่าเนี่ยจะเล่นเป็นเพลงป๊อปร็อก
อ่า
ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยทรงอย่างแบดเนี่ยก็เป็นป๊อปร็อกอะไรเงี้ยก็เลยอยากมาโชว์ให้ทุกๆคนได้เห็นว่าชินชิล่าเนี่ย bad
bad
bad น่ารักอย่างเดียว
เอาจริงๆมันเขา bad เหรอทุกคน สามขวบเนี่ย
คุณเคยเห็นคลิปที่แบบทรงอย่างแบดมีเด็กๆอนุบาลมาร้องกัน
อ๋อ รู้แล้ว
คุณเลย
อ๋อ วัยรุ่นฟันน้ำนม
อันนี้ bad ฟันน้ำนม
โอเคเป็น bad ฟันน้ำนมก็ได้
อ๋อยอมยอมง่ายเลย
ทำไมยอมอ่ะอ่ะก็นี่ไงมัมหมี่ฟันน้ำนมไง
คือยังไงอ่ะเราก็ไม่มีทางชนะหรอก เขามาหมีทีเดียวจบเลย
จบ
เราเราเรียกคะแนนได้ไหมเรามีท่าเรียกคะแนนของเราไหม
ท่าเรียกคะแนนเหรอ อ่ะคุณมีท่าบูมใช่ปะล่ะ
มี
ท่าบูมชินชิล่าใช่ไหม
มีมีครับ
ผมขอดูหน่อยได้ไหม
มาอ่ะมาโชว์หน่อย
ซ้ายก่อนนะว่ามาทำไปแล้ว
แป๊บนึงนะซ้ายก่อน
เมื่อวานทำซ้ายก่อนอย่างนี้
บอกขวามือขวา
มือขวา
ขวาก็มือขวาไปทางซ้าย
เฮ้ยขอโทษนะคุณอันนี้ทีมเดียวกันจริงป่ะ ทีมเดียวกันจริงๆใช่ป่ะ
ไม่แต่รอบเนี้ยผมจะไม่ผิดละเพราะเมื่อวาน
อ่ะรอดู
ทำผิดด้าน
เมื่อวานมีคนผิดนะครับทุกคนบอกเลย
อ่ะมาเดี๋ยวผมสามสี่แล้วทำพร้อมกันนะครับ สามสี่
ชินชิล่า
เป็นไง เป็นไง
ไม่ผิด เบเบ
แต่จริงๆก็ไม่เท่าไหร่นะของเรามันเท่กว่า
เฉยๆ บอกเราไปท่านประธาน
ของเราเท่กว่าเยอะง่ายๆเรียบแต่โก้
เป็นไง
อ่า
นี่คุณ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 ชอบมุกนี้สองวันเลยเหรอ อะไรนะเรียบแต่โก้อะไรเนี่ยเอ้ยจริงๆพวกเราไม่มีไม่มีท่าบูมหรอกท่าบูมยุ่งยาก
อ่า
เราท่าบอกรักไปเลยบอกรักไปเลย ยังไงซิไหนโชว์ให้เขาดูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวคุณนับ
ได้
ได้
three two one เฮ้ย
โค้ดโค้ดเบาอย่าไปยอมเราทำไมเขาดังจังเลยอ่ะ
อ้าวตกลงดังหรือเบา
เบาอยู่เบายังเบาอยู่
เบาเพื่อน
อ๋อโอเค
เอาอย่างนี้คุณมาช่วยพวกผมได้ไหมล่ะผมมีสามคนยังไงมันก็แพ้ไง
อ่า
อ่า
บอกรักพร้อมกันเก้าคนได้ไหม
ได้
ยอมง่ายเลยนะ
เออยอมยอมง่าย
เมื่อกี้คุณยังเป็นศัตรูผมอยู่เลย
อ่ะหรือคุณจะเอ้ยวันนี้
เอาเอาขอโทษขอโทษช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ชิชิล่าไหม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะ
โอเค
ช่วยดูกันหน่อยนะโอเคอยากมีตัวให้กรีดบ้าง
ได้ได้
อารมณ์พลัง
อารมณ์พลังเก้าคนรวมรวม
ข้างข้างไหนนะ ขวา
ขวาครับนี่เอาอียังสิ
อ่ะโอเค มาพร้อม
ขอซ้อมขอซ้อมขอโทษทีม
three two one
อ่ะก็ดีขึ้น
ก็ดี
ดีกว่าสามคนเก้าคน
อ่า
สภา
เอามาแล้วชิชิล่า
คุณยังไม่เคยทำเลยนี่
คุณแค่นี้
อ่ะคุณสอนหน่อย
แค่นี้คุณยังต้องถามกันว่าข้างไหน พวกผมไม่ต้องถามเลย
เอาดีๆติดนี่เอาดีๆเจมส์ทำไมผมเรียกมันติดวะเอาดีเจมส์อ่ะได้อยู่ขวาก่อน
เราเราลองก่อนเราลองก่อน
มือขวาที่พุ่ง
ไม่ต้องลองเอาเลย
ได้ได้ได้
เอาเลยเอาเลยอย่าสอนขอร้อง
มาสามสองหนึ่งชิชิลา
ดังกว่าเราเยอะเลยอ่ะ
อ๋อหยุดไม่อยู่อ่ะ
ก็ไม่หยุด
ดีเลย ไม่น่าเราได้กรีดเคิร์ฟไปเลยเมื่อกี้ชอบเหรอชอบอะไรแบบนี้อ่ะโอ้ชอบง่ายขนาดนี้ไม่บอก ไม่งั้นไม่ต้องโชว์แล้วพวกเรายืนม้วนเอวอย่างเงี้ยได้โชว์แล้วสามชั่วโมงสามชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยว
เอลเพชรมีนะ
สองพันไปจ้างหมอนวดมานวดเอวแล้วก็หาแล้วเอามาไหนๆก็เราก็รู้จักมาทั้งหมดจะสามปีนะ
สามปีเลยเหรอ
หรือว่าปีกว่า
ไม่ปีกว่า
อ๋อสามปีผมรู้จักกับคุณ
กับพี่มา
มาร์ค
เกือบสาม
อันนี้เรารู้จักกันมาปีกว่าแล้ว
อ๋อใช่
ถ้ารู้จักรวมทุกคนน่ะน่าจะประมาณปีกว่า
ปีกว่าที่รวมเวิร์กช็อป
ที่รวมเวิร์กช็อปใช่
ทุกอย่างรวมคอนเสิร์ตด้วย
ใช่
อืม
โอ้มองเหมือนเหมือนแบบพี่มาพูดสคริปต์สักทีสิ
ใช่
มันมันรู้สึกอย่างนั้นเลยใช่ป่ะพวกคุณเอาให้เนียนเลยดิถ้าผมจะสคริปต์แล้วคุณก็
อ๋อ
feel เออมองมองโอ้โหแล้วกดดันสุด
เอาหน้าที่ของคุณพิธีกรจำเป็นไง
อ๋อโอเค ผมอยากถามคุณพวกคุณว่า
ดี
อ่า
ดีดี
ผมอยากถามพวกคุณว่า อยากให้พูดถึง part ซีรีส์กันบ้าง
part ซีรีส์
เข้ามาอยู่ในซีรีส์แล้วเนาะ
อ่า
มีซีนไหนที่ประทับใจ ของคนอื่นนะไม่เอาของตัวเอง
อ่า
แต่เห็นคนนี้เล่นแล้วแบบเอ้ยชอบซีนนี้จังไม่จำเป็นต้องดราม่า comedy ก็ได้อะไรอย่างนี้อ่ะใครอยากพูดก่อนโอ้โฟร์ดูอยากพูดก่อนเลยโฟร์
โอ้โห อ่ะซีนที่ประทับใจเหรอครับ น่าจะเป็นซีน ซีนตอน อี พี สิบสอง
อี พี สิบสองซีน
ไปปั่นจักรยานด้วยกัน
เขาบอกไม่ใช่ซีนตัวเองไม่ใช่เหรอ
ซีนใครก็ได้ไง
ไม่เขาอาจจะเขาจะชอบซีน แล้วก็ชอบคุณที่เล่นกับเขาไง ไม่ไม่อันนี้อธิบายแบบเคลียร์
ระวังตัวไว้
ๆไม่ได้เดี๋ยวผมอธิบายแบบเคลียร์ๆก็คือคุณชอบที่เขาเล่นให้คุณถูกไหม
อ่าไม่ใช่ใช่
ไม่ใช่ใช่
โฟร์โฟร์เอาดีๆพี่เสียนะโฟร์
ขอขอ
โฟร์พี่เสียนะโฟร์ดีๆช่วยอยู่
ใช่ชอบชอบที่เล่นด้วยกันเป็นซีนที่ผมอินไว้อะไรเงี้ยผมไปเจอใน TikTok มา
อ่า
ผมนั่งเล่น TikTok อยู่เอ้ยผมเจออันเนี้ยเออเอาไปเล่นในในซีนดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออพี่อู๋ก็เลยซื้อด้วย
อ๋ออ่ะพูดถึงพี่อู๋แล้วพี่อู๋คือใครบอกเขาด้วย
ก็เลย อ๋อพี่อู๋ก็คืออ่าเป็นผู้กำกับครับ
กับพ่วงกับนึกซะนานเลย
เออ
ไม่ได้เมื่อกี้มัน
ลืมกันแล้วเหรอ
ไม่เอาดีกว่า
อ๋อจะเล่นมุก
จะเล่นมุกแต่
ขอขอฟังมุกที่
ไม่เอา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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่เอา
อ่ะอ่ะมีใครอีกไหม
ผม
ที่แบบ
ผมอ่ะนี่นี่
ผมไง
ผมชอบซีนที่คุณสองคนเอ่อมาร์คฟอร์ดกินหมูกระทะ
เฮ้ย
ครับพี่มันมันดูมันมันแบบมันมาร์คฟอร์ดอะเห็นว่า
อย่าเขิน
ทุกคนก็ชอบกันหมูกระทะไงก็กินหมูกระทะก็กินหมูกระทะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็กินหมูกระทะ
ไม่มันมีสองซีนนะชอบซีนไหนซีนหมูกระทะมันมีสองกินสองอัน
เออสองอันที่คุณเล่นเลย
เล่นหน้าเล่นตาเล่นเสียง
สองอันเลย
อ่ะข้ามเลย
เฮ้ย
ฮะ
อย่าเบี่ยงประเด็นดิโถคุณเขินอะไรอ่ะ กินหมูกระทะเฉยๆคุณไม่เห็นจำเป็นต้องเขินเลยจริงไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าอ่ะถ้าตัวในตัวละครพูดถึง part ตัวละครนะดิวสนมันเขินถูกไหมล่ะ
แล้วมาร์กอะเขิน
มาร์กล่ะ
มาก็เขินมาก็เขิน
พอใจแล้ว
เออ วิสคริปต์มาแล้วไปต่อ
อ่าต่อไปครับ ต่อไป
อะไรคุณ
อะไรอะไร
คุณบอกจะไปต่อคุณก็ไปต่อที่ฟอร์ดเนี่ย
เห็นปะ เห็นปะ
ดูดิ
อ่าพอพูดต่อ
อ๋อ
สะบัดเลยอะไรเนี่ย
ขอ ผมชอบมันคล้ายๆกันแล้วกันซีนเจมส์กับพี่มาร์กอะที่ทำหน้าแบบ ชอบมาก ชอบสุดๆจริง
บอกเลย ถ้าซีนนั้นไปดูแบบจริง ๆ ที่กองเลยนะ นาน
อ่านี่เก่งหน้าฝั่งเนี้ย
ใช่มาก
อืม
ชา ตาขวาหน้าหน้าขวานี่ชาเลย หน้าซ้ายนี่กาแฟแฮ่แหม ไม่เสียแรงที่ถึงมา เมื่อวานเล่นไปเยอะไง
ผมอยากผมอยาก
ผมกลับกลับไปทุกคนดู feedback กัน ผมค้นมุกเพิ่มอย่างเงี้ยเล่นกันไปเพราะ
ใช่พี่ผมอยากมาผมนอนห้องเดียวกับพี่มาร์ค
มีอะไรอีกให้เล่นเนี่ย เอาแล้ว
แล้วทวนเนื้อเพลงทวนท่าเต้นกัน พี่ไม่ตันพี่พี่ว่าพี่ของพี่ต้องดูตลกว่ะ ตลกเขารู้เล่นบนเวที
เฮ้ย คุณ
เพิ่มคลังเพิ่มคลัง
เออ
คุณลองมาเวหล่อดูดิ ผมว่าคุณไปรอดอยู่นะ
เออ
สะบัดปอยผมหน่อยสะบัดปอยผม ไอ้จ้า โอ้โห สุดยอด อ่ะแล้วมาตลกตลก หมดกัน
เดี๋ยวบ้าเอา
อ๋อ
อ่ะมีใครอยากอันพูดถึงซีนไหมมีอีกไหมอ่ะวินนี่กันวินนี่
อ่าสำหรับผมผมชอบซีนที่ตัวซาวเขาร้องเพลงให้ผมครับผม อธิบายความรู้สึกไม่ถูกแต่ว่ามัน
อ๋อ แต่รู้สึก
ชอบ
รู้สึกแต่บอกไม่ถูก
มันตื้นตัน
โอ้แล้วสายตาจริงแบบสุดๆอ่ะ
เฮ้ย
มันตื้นตัน
เขามองกันทำไมพี่มาร์ค
ทำไมมองอย่างนั้นอ่ะ
เออ
ทำไมมองอย่างเงี้ย
อะไร อะไร ก่อนลูกจะโดนลงเลย
ทำไมวันนี้เฮ้ยคุณทำไมวันนี้วินนี่ดูไม่มีสติ
นี่
แต่เขามีอะไรนะ
เฮ้ย มุกรีไซเคิล
มุกที่ใส่เข้าไปได้ไม่ไหว
เล่นเหมือนเดิม ทุกคนก็ชอบ ไม่นานหรอกโดนสิบรอบ
มุกรีไซเคิลดี
ก็เรียนแล้วก็
ดีดี
อ่ะอ่ะเมื่อกี้เวลาคุณยังไม่พูดเลยอ่ะ
ผมเหรอถ้าส่วนตัวผมผมชอบซีนหมู่มวลแล้วกันตอนนั้นที่อยู่บนภูเขา
อ่า
ไปภูเขาซีน อี พี สิบสอง เหมือนกันที่ปะทะคารมกัน
อีพีสิบเอ็ด
สิบเอ็ด อ่า
เอาแล้ว
จำสลับนิดหน่อยไม่เป็นไร
นิดหน่อยท้ายเลขเดียวเลขเดียวเลขเหมือนกัน มีหนึ่งนำหน้า
ใช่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 จะเป็นซีนที่อยู่บนภูเขา ผมรู้สึกว่าอันนั้นคือคิวสุดท้ายเลยที่เราไปถ่ายกัน ใช่แล้วก็คือเดินขึ้นเขามันเหนื่อยมากพี่ทีมงานก็เหนื่อยมากนู่นนี่เหนื่อยกันหมด แต่ว่าทุกคนแบบฟึบใส่กันทีเดียวพาม
เออซีซีนนั้นคือรู้สึกแบบมากจริง
อ๋อ ทะเลาะเดือดมาก
เรารู้สึกว่าหลังจากซีนนั้นทุกคนแบบรักกันแบบมีมีความรักกันแบบเสร็จซีนกอดกันกอดกันแน่นเลย
มันมันเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่าง
ใช่ใช่มันมันแบบมาเพิ่งมาปลดล็อกตอนวันสุดท้ายนะ
อะไรนะพี่วินนี่มีอะไรจะพูด
แต่แต่ผมจะบอกว่าซีนนั้นน่ะผมผมให้ผมให้พร้อมนะ เพราะว่าพร้อมเขาคือคนจุดประกายที่แบบว่าที่แบบว่าส่งส่งอารมณ์มา
จริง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 เขินเขินเขินเลยเขินเลยน้องผมก็เก่งอยู่แล้วใช่ไหมครบเครื่อง
ถ้าถ้าหิวน้ำบอกได้นะเพื่อนไม่
ไม่ต้องต่อยกัน
อย่าอย่าอย่าบ่อย
เลยซื้อน้ำให้
บอกได้เดี๋ยวกูลงไปซื้อให้เลย
เฮ้ยกัปตันพูดแล้วกัปตันพูดแล้ว
อ๋อเขาจะกิน
อ๋อวันนี้กัปตันไม่ได้พูดเลยวันนี้ไม่มีเสียงยุใส
เออ
ขอสักรอบนะ
ขอสักรอบนึงครับ
เออขอสักรอบ
อ่ะสามสองหนึ่งเสียงอยู่สายเสียงอยู่สาย
โอ้โหรู้นี้เล่นเองดีกว่าถ้าขายไปดีขนาดเนี้ย
เรามาเข้าสคริปต์กันดีกว่า
อ่ะเข้าสคริปต์แล้วเป็นธรรมชาติหน่อยทุกคนเข้า
แต่เอาจริงๆเนี่ย
พูดเลยพูดเลยเจมส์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 พูด
เอาโอเคได้ได้ได้จริงๆเนี่ยก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตนะ พวกเราเนี่ยไปเอ่อเรียน acting เรียนร้องเพลงเรียนเต้นเรียนดนตรี
ครับ
อ่าแต่ที่วันนี้เนี่ยเรามาขึ้นคอนเนี่ยเราเรียนเรียนเต้นกันมาค่อนข้างเยอะโอ้โหอยากโชว์กันหน่อยไหมว่าแต่ละคนมี step อะไรกันบ้าง
เอาสิ
แต่แต่
เอาคุณ dance battle ว้าว
แต่
นี่ก็แบ่งกันเลยแบ่งสภากับนักเรียนไปเลย
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวคนผมน้อยกว่า ถ้ายืนขนาดนี้แล้วผมขอยืมตัวสตางค์มาได้ป่ะ
ได้เลย
เพราะยังไงคุณก็ชินชิล่าอยู่แล้วนี่เขาเข้ามาทีหลัง
คุณคุณทำไมคุณดูแบบให้ให้ง่ายจังเลย
ตัวท็อปไง
เฮ้ย
อันแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เหรอ
เต้นดีไงพี่
เต้นดี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากรู้ทำไมทำไมคุณยอมง่ายจังเลยเนี่ยฮะ
ไม่อยากเขาไม่อยากอยู่พวกคุณหรือเปล่า
อืม
ฝั่งนี้มันเท่อยู่แล้วเขาหล่อ
อ้าวคนเก่งมันต้องอยู่ด้วยกัน
อ่ะ
อ้าว
เพลง
อย่าไปยอมเขาอย่าไปยอมอย่าไปยอมเลยเรา
คน พวกเรา สะบัดอยู่แล้ว
คุณเป็นซาวซะแล้ว
มาดูมาดูเดี๋ยวเราแบ่งทีมกัน
อ่ะ
เอาเป็นไอ้นี่ดีกว่าเต้นแล้วโยนคือว่าเต้นเต้น
อ่ะ
ปุ๊บ
โยนผมรับ
ปุ๊บ
ไอ้ยา
แล้วก็
อ่า
แล้วก็เต้น
อ่ะ
อ่าประมาณนี้
โอ้ยแค่นี้อัลฟาก็หวั่นละ
ระวังไว้นะครับโอ้ย
See me yeah you see me you know the ประธาน
ไอ้นี่
ดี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 อ่ะดนตรีมาสามชา
เฮ้ย
ใครก่อน อ่ะเราเปิด
ไปเลยเปิดเลย
เปิดเบา
เฮ้ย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  โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว
ๆ
เอาไปเลยเหรอไปไป
ออกมามา
มารับหน่อย
ตัวตึงไปปัง
ไป เอาหวานถือตีโอ้ อ๋อยังไม่ใช่กูนี่หว่า ไม่เตะให้กูด้วย เฮ้ยเฮ้ย เอวหวานเอวหวานเอวหวาน เปรี้ยวแซ่บเปรี้ยวแซ่บ
ใคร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 
อะไรอ่ะ สามเลย
เอา
เอาเอา
เอาตะกร้อแล้วเหรอ
มันจะจบยังไงอะเนี่ย จบไหม
ตายแล้ว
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 รู้เลยติ่งใคร ลิซ่ามาเห็นก็
ครับผม
อ่ะถึงแม้ว่าวันนี้เราจะแข่งกันแต่ความจริงพวกเรารักกันนะครับทุกคน
อ่า ใช่ใช่ใช่
เจมส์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 จะกินเจมส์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 เดี๋ยวธรรมชาติต่อ
ซึ่งซึ่งสำหรับ part ต่อไปนะครับ พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับความรักของพวกเรา พวกเรามีความรักกันไหม ไม่มีใครตอบกูเลย
อ๋อเราอ๋อพวกเราอ๋อพี่พี่พวกเรา
พวกเรา พวกเรา
เรา
มีครับ พวกเรามีความรักให้ทุกคนอยู่แล้วครับ
ทำไมคุณตอบหล่อจังเลย
เอาส่ง เอาส่งเข้าสคริปต์ไป
อ่ะได้เลยครับ
ครับผม
ไฟ blackout หน่อยครับ
โอ้โห